ขอบคุณเงินของฉันที่ได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณที่ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยของฉันที่เข้ามาหาฉันในทุกๆวันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณช่องทางรายได้ที่เปิดประตูรอรับฉันอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ชีวิตของฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณเงินจำนวนมากมายที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ขอบคุณการบริหารจัดการเงินที่ดี ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย และได้เพิ่มศักยภาพในตัวฉันให้ดียอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้น ขอบคุณเงินที่อยู่ในจักรวาล ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันสามารถดึงดูดเงินมาใช้ได้ตลอดเวลาและตลอดไป เพราะฉันรู้ว่าเมื่อฉันได้รับเงินจำนวนมากมายมหาศาล ฉันจะนำพาความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้คนจำนวนมากมายมหาศาล ขอบคุณความโชคดีของฉัน ที่ลูกค้านำเงินมาให้กับฉันในทุกๆวัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้าบัญชีของฉัน ทุกๆวันและทุกชั่วโมง คุณที่ฉันยอมรับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณเงินจำนวนมากมายที่ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เงินทุกบาทที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉัน ทำให้ผู้คนได้เรียนรู้และพัฒนาชีวิต มีความสุขต่อคนทั้งโลก ฉันได้สร้างคุณค่าให้กับตัวเองและผู้คน ขอบคุณเงินจำนวนมากมายที่ฉันสามารถดึงดูดเข้ามาได้ใช้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉันรู้ว่าเมื่อฉันได้รับเงิน ฉันจะมีความสุข และเงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันขอบคุณเงินที่ฉันได้มีโอกาสพัฒนาจิตวิญญาณของฉัน มีความพัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจ ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง มีอาหารที่เป็นประโยชน์ที่ฉันได้ทานในทุกๆวัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมากมาย เพราะฉันเป็นผู้ที่บริหารจัดการเงินได้อย่างดี ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่มีเงินเข้ามาทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่ได้รับโอกาสที่สร้างรายได้ให้กับฉันมากมาย ฉันดึงดูดเงิน เงินดึงดูดฉัน เงินทุกบาททำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากยิ่งขึ้น และมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดีอยู่ตลอดเวลา ฉันมีความสุขกับเงิน เงินก็มีความสุขเมื่ออยู่กับฉัน เพราะฉันเห็นคุณค่าของเงิน เงินทุกบาททำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณเงินนะ ที่ทำให้ฉันได้อยู่อย่างมีความสุข และครอบครัวของฉันก็มีความสุขเช่นเดียวกัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ดูแลพ่อแม่ และลูกของฉัน ครอบครัวของฉัน และคนที่ฉันรัก ตลอดจนผู้คนที่ฉันต้องการ ฉันดึงดูดเงินมามากมาย เงินดึงดูดฉันตลอดเวลา ฉันรักเงิน เงินทำให้ฉันมีความสุข และฉันยิ่งโฟกัสเงินมากเท่าไหร่ เงินในบัญชีของฉันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม และยิ่งฉันจ่ายเงินออกไปมากเท่าไหร่ เงินยิ่งกลับมาหาฉันมากกว่านั้นหลายเท่าพันเท่า ขอบคุณพลังงานในตัวฉันที่ทำให้ฉันมีช่องทางดึงดูดเงินมากมายมหาศาล ฉันมีความสุขกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ชีวิตของฉันมีพลังงานในตัวฉันมากขึ้นทุกๆวัน ยิ่งฉันมีเงิน ฉันยิ่งมีความสุข ฉันขอบคุณเงินที่ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ฉันคู่ควรแล้วกับเงินจำนวนมากมายมหาศาล ฉันบริหารจัดการเงินได้ดีเยี่ยม ขอบคุณความร่ำรวยที่เข้ามาหาฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ขอบคุณที่ฉันได้ตัดสินใจร่ำรวยและตัดสินใจได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ที่ดึงดูดเงินตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันมีพลังอย่างมากมาย ฉันมีเงินไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีความสุขที่มีเงิน ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นทุกที ฉันมีเงิน คือเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของฉัน ฉันเปิดรับพลังงานความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินอย่างรู้คุณค่า ฉันโชคดีที่มีเงิน ทุกครั้งที่ฉันได้จ่ายเงินออกไป ฉันได้รับกลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่า ขอบคุณเงินทุกช่องทางที่ทำให้ฉันมีรายได้มากมาย ขอบคุณที่ฉันได้ให้คุณค่าทางการเงินและเวลา ฉันโชคดีที่สุด และมีเงินมากมายมหาศาล ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวย และเงินทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ทำให้ครอบครัวของฉันมีความสุข และฉันก็ได้ส่งต่อสิ่งที่ดีๆให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ขอบ ขอบคุณเงินของฉันที่ได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณที่ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยของฉันที่เข้ามาหาฉันในทุกๆวันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณช่องทางรายได้ที่เปิดประตูรอรับฉันอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ชีวิตของฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณเงินจำนวนมากมายที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ขอบคุณการบริหารจัดการเงินที่ดี ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย และได้เพิ่มศักยภาพในตัวฉันให้ดียอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้น ขอบคุณเงินที่อยู่ในจักรวาล ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันสามารถดึงดูดเงินมาใช้ได้ตลอดเวลาและตลอดไป เพราะฉันรู้ว่าเมื่อฉันได้รับเงินจำนวนมากมายมหาศาล ฉันจะนำพาความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้คนจำนวนมากมายมหาศาล ขอบคุณความโชคดีของฉัน ที่ลูกค้านำเงินมาให้กับฉันในทุกๆวัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้าบัญชีของฉัน ทุกๆวัน และทุกชั่วโมง คุณที่ฉันยอมรับ สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณเงินจำนวนมากมายที่ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เงินทุกบาทที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉัน ทำให้ผู้คน ได้เรียนรู้และพัฒนาชีวิต มีความสุขต่อคนทั้งโลก ฉันได้สร้างคุณค่าให้กับตัวเองและผู้คน ขอบคุณเงินจำนวนมากมายที่ฉันสามารถดึงดูดเข้ามาได้ใช้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉันรู้ว่าเมื่อฉันได้รับเงิน ฉันจะมีความสุข และเงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันขอบคุณเงินที่ฉันได้มีโอกาสพัฒนาจิตวิญญาณของฉัน มีความพัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจ ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง มีอาหารที่เป็นประโยชน์ที่ฉันได้ทานในทุกๆวัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมากมาย เพราะฉันเป็นผู้ที่บริหารจัดการเงินได้อย่างดี ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่มีเงินเข้ามาทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่ได้รับโอกาสที่สร้างรายได้ให้กับฉันมากมาย ฉันดึงดูดเงิน เงินดึงดูดฉัน เงินทุกบาททำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากยิ่งขึ้น และมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดีอยู่ตลอดเวลา ฉันมีความสุขกับเงิน เงินก็มีความสุขเมื่ออยู่กับฉัน เพราะฉันเห็นคุณค่าของเงิน เงินทุกบาททำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณเงินนะ ที่ทำให้ฉันได้อยู่อย่างมีความสุข และครอบครัวของฉันก็มีความสุขเช่นเดียวกัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ดูแลพ่อแม่ และลูกของฉัน ครอบครัวของฉัน และคนที่ฉันรัก ตลอดจนผู้คนที่ฉันต้องการ ฉันดึงดูดเงินมามากมาย เงินดึงดูดฉันตลอดเวลา ฉันรักเงิน เงินทำให้ฉันมีความสุข และฉันยิ่งโฟกัสเงินมากเท่าไหร่ เงินในบัญชีของฉันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม และ ยิ่งฉันจ่ายเงินออกไปมากเท่าไหร่ เงินยิ่งกลับมาหาฉันมากกว่านั้นหลายเท่าพันเท่า ขอบคุณพลังงานในตัวฉัน ที่ทำให้ฉันมีช่องทางดึงดูดเงินมากมายมหาศาล ฉันมีความสุขกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ชีวิตของฉัน มีพลังงานในตัวฉันมากขึ้นทุกๆวัน ยิ่งฉันมีเงิน ฉันยิ่งมีความสุข ฉันขอบคุณเงินที่ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ฉันคู่ควรแล้วกับเงินจำนวนมากมายมหาศาล ฉันบริหารจัดการเงินได้ดีเยี่ยม ขอบคุณความร่ำรวยที่เข้ามาหาฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ขอบคุณที่ฉันได้ตัดสินใจร่ำรวยและตัดสินใจได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ที่ดึงดูดเงินตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันมีพลังอย่างมากมาย ฉันมีเงินไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีความสุขที่มีเงิน ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นทุกที ฉันมีเงินคือเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของฉัน ฉันเปิดรับพลังงานความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินอย่างรู้คุณค่า ฉันโชคดีที่มีเงิน ทุกครั้งที่ฉันได้จ่ายเงินออกไป ฉันได้รับกลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่า ขอบคุณเงินทุกช่องทางที่ทำให้ฉันมีรายได้มากมาย ขอบคุณที่ฉันได้ให้คุณค่าทางการเงินและเวลา ฉันโชคดีที่สุด และมีเงินมากมายมหาศาล ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวย และเงินทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ทำให้ครอบครัวของฉันมีความสุข และฉันก็ได้ส่งต่อสิ่งที่ดีๆให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ